โอเคทุกคน ผมเนี่ยเดินทางกลับมาถึงตีนเขานะ ก็ให้น้องเขาได้เล่นในป่า อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่น้องเนี่ยอาจจะได้กลับมาในป่านะ ถ้าเรื่องข้างในมันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็น้องจะยังไม่ได้กลับมาชัวร์ ดูทุกคนน้องเล่นกัน ใช้หน่อไม้ตีกันนะทุกคน คือน่ารักมากๆเลย ก็น้องเนี่ยยังไร้เดียงสานะ แต่ว่าด้านในเนี่ย แค่เรื่องผลประโยชน์เนี่ย สามารถทำให้ คนอื่นเนี่ยต้องลำบากมากเลยทุกคน ดูทุกคนน้องเนี่ยน่ารักมากนะ หักเลยทุกคนดูน้องตีจนหักเลย หักเลยทุกคนดูหัก น้องเล่นกันสองคนนะผมว่าในตอนอยู่ด้านในเนี่ยก็น่าจะสนิทกันพอสมควรนะ สวัสดีครับผมไรเฟิลนะครับวันนี้ทุกคนผมเนี่ย ได้ขึ้นมาที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลอีกแล้วนะคือวันเนี่ย เพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเมืองลับแลเนี่ยไหว้วานให้ผมเนี่ยไปช่วยอะไรก็ไม่รู้นะคือท่านเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยขึ้นมาท่านเนี่ยมีเรื่องจะไหว้วานหน่อยนะก็ผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไร ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นมาก่อนนะท่านเนี่ยก็สื่อจิตสัมผัสมาหาผมเลยนะ หรือแบบเหมือน เอาง่ายๆก็เหมือนผมฝันเลยนะทุกคน แต่ มันฝันแบบเหมือนผมเนี่ยจะบังคับตัวเองได้นะในฝันอะ เหมือนบังคับตัวเองได้เลยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสื่อจิตหรือว่าการแบบติดต่อสื่อสารแบบของทางคนเมืองลับแลนะทุกคน โอเคผมเนี่ยคงต้อง ขอตัวออกเดินทาง ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเช้าแต่วันเนี้ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะไม่รู้ว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะเพื่อนเราของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็มาขอร้องให้ผมเนี่ยช่วยนะก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวออกเดินทางก่อนเลยนะทุกคนก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคไป โอเคทุกคน วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนคือเหนื่อย ผมเนี่ยล้ามากๆเลย รู้สึกจะเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงนะ ไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงเลย หรือว่าผมเนี่ยพักผ่อนน้อยเกินไปนะเพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผม เจอแต่ ศึกหนักนะ แทบจะไม่มีโอกาสได้พักเลย วันนั้นเนี่ยก็ต้องอดข้าวทั้งวันทั้งคืนเลยนะ เหนื่อยมากทุกคน เหมือนจะตายเลย เหมือนแบบจะเป็นลมอ่ะทุกคน โอเค พูดไปพูดมาแต่ก็ สามารถที่จะ เดินมาถึงตรง ประตูทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะ ก็เดี๋ยว เดินไปเองนิดเดียวเนี่ยถึงละ คือเหนื่อยมากเลยทุกคน แย่มากช่วงนี้ นี่ทุกคนถ้าเลยก้อนหินก้อนนี้ไปก็ จะถึงแล้วนะเมื่อวานเนี่ย ก็เพิ่งจะมาส่งท่านหัวหน้าหมู่บ้าน ตรงนี้แล้วก็ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็เดินทางกลับเลยนะผมก็รีบเดินทางกลับไม่งั้นเนี่ย มันจะ เป็นการ เสียเวลาแล้วก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยถูกตามตัวเจอได้นะ ขึ้นมาถึงแล้วทุกคนท่านหัวหน้าบอกว่า ให้มาตรงนี้นะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ใช่ท่านหัวหน้าเพื่อนของท่านหัวหน้านะทุกคน สั่งให้ผมเนี่ยมารอตรงนี้แต่ว่าผมยังไม่เจอ เพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยออกมาเลย ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตั้งกล้องรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวตั้งกล้องแล้วก็จะนั่งรอเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยออกมาคุยธุระนะ ทุกคนผมเนี่ยนั่งรอมา สักพักหนึ่งแล้วก็ ยังไม่เจอท่านหัวหน้าหมู่บ้านหรือว่าเพื่อนของท่านเนี่ยออกมาเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอรออีกสักพักหนึ่งนะ โอเค ทุกคนเหมือน ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย จะออกมาแล้วนะ คือพาเด็กออกมาด้วยนะ ผมเนี่ยไม่เคยเจอเด็กคนนี้เลยทุกคน เหมือนเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะ พาเด็กออกมา ทำความรู้จักกับผมหรือเปล่า หรือว่า ต้องการอะไร
没过。
จ้อ เนอะเนอะก็เยอะเหมือนนั่นแหละ
也没也修也没皮了呢，也普遍的有。
จะเนอะมาพี่ลองเนอะพูด เกยโย
嗯。
ทุกคนท่านหัวหน้าหมู่เพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ต้องการให้ผมเนี่ย ช่วยดูลูกสาวของท่านนะ เอ๊ะ เบอร์นั่นแหละ
没，那吃饱呢，没学校这个，
เมชี
没。
也怎么了？也铺嘛包个破碰了。
แล้วเออเออเนเนสโกอ่ะ
呃，也是过了，我去跑呢，给给楼通用谁的在。
ทุกคนคือท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยออกมาไม่ได้นะ ตอนเนี้ยข้างในเนี่ยวุ่นวายมากๆเลยทุกคน เอ้ยเยอะเยอะมาอยู่เนพู ละละเนเนมาไทยอ่ะเน
啊？那个右边不是一下，
นี่เหรอ
你老？
เออ
哦哟哟哟。哦，我点了个的哦。
โอเลเก
嗯，
โอเลเกชี
没也是高普。
อ๋อเยอะเยอะ เคยเด้อเหรอ
嗯，是那个呢？呃，没有，是那个呢了。
อ๋อ น่ะโอโอเคแหละ
我那去跑，可也没得过呢。
เออ
哦，
เป๊ะๆอ่ะ
嗯。
ทุกคน เนอะนะ ให้ เนอะพูดนะโอละโอโอละยอ
呃，里里奥了就叫。
โจเป๊ะๆอ่ะ
呃，有没得过那个？
ทุกคนคือ เขาเนี่ยฝากให้ผมดูช่วยดูแลลูกสาวของท่านนะแล้วก็ ท่านเนี่ยเหมือนจะไปรับเด็กอีกคนหนึ่งนะก็คือลูกของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเพื่อมาให้ผมดูแลชั่วคราวนะก็ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาจบเนี่ย ทุกคนท่านพาลูกของ ท่านหัวหน้าหมู่บ้านมาแล้ว ก็รอบที่แล้วก็เพิ่งพาลงไป ด้านล่างนะตอนขึ้นมาส่งเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายดูนะทุกคน ก็คิดถึงเหมือนกันนะลูกของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย
哟，那个脚边那样，是呢，我的脚，那能碰毛了呢？
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย ขอตัวไปนั่งคุยกับท่านสักแป๊บนึงนะแล้วก็จะถามว่ามันมีมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่นะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปขอตัวคุยกับท่านสักแป๊บนึงนะแล้วก็จะถามว่าท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ผมก็เป็นห่วงนะด้านใน
啊，没来，
อ่าเนเนโกเยอะ
呃，没过能退个，
ก็ หนูโกเยอะล่ะ
嗯，
เยอะตียาล่ะ
那个是那么的嘞，
เนโกเยอะ
哎呦过呢，
เออ
哦，没有没有过呢，哎呦，又没落去那来，又不落那来又，
เลยจบ
那吃破呢？
เออ
不破哈罗噻，
แม่
呃，我嘞，
ไม่ชี้
我我嘞是可以跑，我嘞包，我嘞哦，那包，个破卡罗啥就破了，
เยอะนะนาซีเอ
那些，
เยอะนาซีเอ
我不卡了，痛痛痛啊，
เบอร์นะเออเออเออ
破破破，嗯
เออ
嗯，
อ๋อ
罗啥？
นั่นสมัยกันนะ
嗯。
แล้วก็เพอนะเซ่เซ่อาชี
我不拉个了，不拉个。
ไม่ก็แล้วก็โกนะเซ่จี
啊？
นี่ก็โกนะ
对对对对，我把我的门呢没开了噻。
นั่นก็โกนั่นก็โกนะโอละเก
我的门，
มานั่นก็โกนะโอละเกอ่ะ
我个我的门。
ท่านท่านมีเพื่อนคนเดียวเหรอครับ
哦也哦也是过了，我那个我来了包，我来吃包呢。
เออเซ่เซ่เซ่
谁谁为那啥个呀？
โอเมชี
嗯。
เอออย่ามาก็
嗯。
มันต้องแม่อ่ะ
嗯。那个叫对，
เอ้ย เค
嗯，
โอเอ
过，
โอละโอเอเยอะ
可色哇，
จีโอเอ
可色哇，他贵哇。
เยอะเยอะกี่โอเอ
嗯。
เยอะกี่ละโออ่ะ
嗯。嗯，是吧？哎呦，有没给别人有比较破哦？那就不能个不去瞧这个，没没啥呢？呃，也也什么也破把那个破破哦，也也给做不也给球皮呢，
เออ แล้วเนี่ยมูมัวเออ
有啊，
มัวเออ
嗯，
โอโออะไรอะไร
我就破色表，
ยาว
色表，
ไม่ก็
我说他那也破也什么我们不的，也一球皮呢，
เออไปทำไมอ่ะ
嗯，
อย่าอย่ามาอยู่กี่กี่อ่ะ
嗯，
เออเนอะเนอะมาไทยอ่ะ
呃，有没太阳有，
เออ
有没你们球就是过了就破，
เออ
我破哈了啥了，哇，哎呦，没太阳啊，
เออไทยกี่อ่ะ
嗯，
เออ
也也皮有也也不会哎，有没没话讲，
เออไทยกี่อ่ะ
是吧？呃，是吧？
จะบอกจ่อ
是吧？是吧？
ทุกคนคือ ท่านท่านเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยต้องการให้ผมช่วยดูแลหลานกับลูกสาวของท่านนะ ก็ข้างในเนี่ยเกิดเรื่องวุ่นวายมากเลยทุกคน ก็ผมก็ท่านก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากนะ แต่ว่าข้างในเป็นอย่างเงี้ยท่านเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีมากนะยังทำให้ผมเนี่ยหัวเราะได้นะ แต่เยอะจ้ะ เออ ท่านกลับแล้วทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องขอตัวเดินทางกลับแล้วเดี๋ยว ผมจะถ่ายดูตอนใกล้ถึงตีนเขาเลยแล้วกัน โอเคทุกคน เบาๆเบาๆ ทุกคนก็ นี่นะหลานสาวกับ ลูกของท่านหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็ลูกของ ลูกสาวของเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านนะ น่ารักมากเลยทุกคนนี่เป็นหลานสาวนะทุกคนผมได้เจอหน้าแล้วคือน่ารักมากๆเลย ก็ ก็ แค่แค่รีแค่แค่ ทุกคนนี้นะ ก็ผมจะพากลับไปดูแลอย่างดีเลยนะ ดูทุกคนบอกว่าดูจากด้านหลังเนี่ยคือน้องเนี่ยน่ารักเลยนะ ดูคนเล่นน้องเล่นหน่อไม้ด้วย ก็ยังเป็นเด็กไร้เดียงสาอยู่นะ ก็ก็ พงมือแล้วซะ ผมจะ ดูแลให้ดีนะเหมาะกับที่เขาคาดหวังนะ ก็เด็กพวกนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เคยออกมาจากเมืองลับแลเลยนะทุกคน ก็เจอหน่อไม้เนี่ยก็ ยัง เล่นเลย ก็ยังไร้เดียงสามากๆทุกคน แต่โอ้โหทุกทุกคนน่าสงสารนะคือพวกน้องเนี่ยไม่มีรองเท้าใส่เลย ก็ถ้าผมมีเนี่ย ถ้าผมหาได้ผมจะไปหามาให้น้องๆนะ ได้ใส่ ดูทุกคนหน่อไม้เยอะมากเลยใกล้ๆเมืองลับแลเนี่ย เหมือนว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยแถวนี้มันเยอะมากเลย ทุกคนตรงนี้มันมีหนามเยอะนะผมต้องอุ้มน้องมาเลย กวะกวะ เลยแล้วจะ ภาษาเรา ผมให้น้องเดินก่อนนะผมกลัวว่าถ้าผมเดินก่อนแล้วก็จะหลงได้นะ โอ้ทุกคน หน่อไม้เยอะมาก ก็ ผมกินหน่อไม้จนเอียนแล้วนะทุกคน ผมก็ไม่อยากกินละ ควะ อุตสาหโยมา โอ้โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวถ่ายตอนไปถึงด้านล่างกันเลยดีกว่าไป โอเคทุกคน ผมเนี่ยเดินทางกลับมาถึงตีนเขานะก็ให้น้องเขาได้เล่นในป่า อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่น้องเนี่ยอาจจะได้กลับมาในป่านะถ้าเรื่องข้างในมันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็น้องจะยังไม่ได้กลับมาชัวร์ ดูทุกคนน้องเล่นกัน ใช้หน่อไม้ตีกันนะทุกคน คือน่ารักมากๆเลย ก็น้องเนี่ยยังไร้เดียงสานะแต่ว่าด้านในเนี่ย แค่เรื่องผลประโยชน์เนี่ย สามารถทำให้ คนอื่นเนี่ยต้องลำบากมากเลยทุกคน ดูทุกคนน้องเนี่ยน่ารักมากนะ หักเลยทุกคนดูน้องตีจนหักเลย หักเลยทุกคนดูหัก น้องเล่นกันสองคนนะผมว่าในตอนอยู่ด้านในเนี่ยก็น่าจะสนิทกันพอสมควรนะ คือแต่ ด้านนอกดูมีความสุขนะทุกคนแต่ด้านในเนี่ยน้องยังไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยต้องไปเผชิญกับอะไรนะ พ่อของน้องทั้งสองคนเนี่ยต้องไปเจอกับ ศึกหนักนะข้างในเนี่ยเรื่องวุ่นวายมากๆเลย แล้วก็ผมได้ถามเรื่องหลายอย่างนะคือ คนด้านในเนี่ยเขา ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะรบกันนะสู้กันอย่างหนักเลย เพื่อนของ ท่านเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเพื่อนของเพื่อนของท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ย ได้เสียชีวิตไปด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าถูกใครสังหารนะ ระวังนะ ทุกคนก็ให้น้องระวังนะเพราะมันอาจจะเป็นอันตรายได้นะ ก็ ผมไม่อยากให้น้องต้องบาดเจ็บนะไม่งั้นเนี่ยผมจะซวยเอา ผมไม่อยากจะ ทำให้พ่อของน้องทั้งสองคนเนี่ยผิดหวังนะ ก็ไม่รู้ชื่อนะคนในเมืองลับแลเนี่ยผมไม่ค่อยจะ รู้ชื่อแล้วเขาเขาเนี่ยไม่ค่อยจะพูดถึงชื่อกันสักเท่าไหร่นะ กว่าปะถ่ายปะ ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับก่อนนะโอเคทุกคนผมเนี่ยลงมาถึงตีนเขาละเดี๋ยวเดินลงไปด้านล่างนิดเดียวเนี่ยถึงหมู่บ้านแล้วนะก็ตอนนี้เนี่ยมองไปไกลๆเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นพวกของในใช้ในหมู่บ้านนะโอเค ผมเนี่ยจะต้องขอตัวเดินทางกลับแล้วเพราะว่ากลับไปเนี่ยต้องมีต้องไปเตรียมพวกข้าวพวกของให้น้องๆอีกนะ ก็ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนโอเคสวัสดีครับ